สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับนวัตกรรมที่ก้าวล้ำในวงการแพทย์นะครับ นั่นก็คือหุ่นยนต์รักษามะเร็ง ที่กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการรักษาโรคมะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อช่วยวิเคราะห์และวางแผนการรักษา เราจะมาดูกันว่าหุ่นยนต์เหล่านี้ทำงานอย่างไร และสามารถช่วยผู้ป่วยได้อย่างไรบ้างครับ
มะเร็งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการเสียชีวิตทั่วโลก การรักษาโรคมะเร็งมีความซับซ้อนและต้องการความแม่นยำสูง เนื่องจากแต่ละชนิดของมะเร็งมีลักษณะและวิธีการรักษาที่แตกต่างกัน
หุ่นยนต์รักษามะเร็งไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในการผ่าตัด แต่ยังช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลทางแพทย์ เช่น ภาพเอกซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อให้แพทย์มีข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องยิ่งขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การตัดสินใจรักษาที่ดีที่สุดค่ะ หุ่นยนต์รักษามะเร็งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของนวัตกรรมในวงการแพทย์ ซึ่งช่วยยกระดับการรักษาและมอบโอกาสใหม่ๆ ให้กับผู้ป่วย
การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนี้อาจจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็ง และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยในอนาคต
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องน่าตื่นเต้นในวงการแพทย์ นั่นก็คือการรักษามะเร็งด้วยหุ่นยนต์ ระบบหุ่นยนต์ได้ปฏิวัติวิธีการรักษามะเร็งของเรา ลองนึกภาพความแม่นยำระดับเซลล์ การผ่าตัดที่รุกล้ำน้อยลง และเวลาพักฟื้นที่รวดเร็วขึ้น ฟังดูเหมือนฝันเลยใช่ไหมล่ะ แต่เหมือนกับเทคโนโลยีใหม่ๆทุกอย่างย่อมมีข้อท้าทายของตัวเอง งั้นเรามาแยกแยะกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยคือ ข้อดี เทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยให้การผ่าตัดมีความแม่นยำสูงมาก ศัลยแพทย์สามารถกำหนดเป้าหมายแบบไม่ไปยังเซลล์มะเร็งได้อย่างถูกต้อง ช่วยลดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อโดยรอบ นั่นหมายถึงผลข้างเคียงที่น้อยลง และกระบวนการฟื้นตัวที่เร็วขึ้น ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันจำวันได้เร็วขึ้น พร้อมกับความเจ็บปวดปวดและความรู้สึกไม่สบายตัวที่น้อยลง ต่อมา มาคุยกันเรื่องข้อท้าทายกันบ้าง อุปสรรคสำคัญอย่างแรกคือ เรื่องค่าใช้จ่าย เครื่องจักรที่ทันสมัยเหล่านี้ รวมขั้นตอนการผ่าตัดต่างๆ มีราคาสูง ยุดค่าใช้จ่ายที่สูงนี้อาจเป็นอุปสรรคสำหรับผู้ป่วย และผู้ให้บริการด้านสุขภาพหลายราย นี้เป็นการสร้างสมดุลที่ยากลำบาก เราจะทำให้การรักษาที่ล้ำสมัยนี้เข้าถึงได้สำหรับทุกคนที่ต้องการอย่างไร ประเด็นต่อไปคือเรื่องการฝึกอบรม การใช้งานระบบหุ่นยนต์เหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะเรียนรู้ได้ภายในชั่วข้ามคืน ยุจำเป็นต้องมีการฝึกอบรมอย่างเข้มสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ศัลยแพทย์ต้องมีทักษะทั้งในเทคนิคแบบดั้งเดิม และในการใช้เทคโนโลยีใหม่นี้ไม่นี้นับเป็นการลงทุนด้านเวลาและทรัพยากรที่สำคัญ อีกแง่มุมที่สำคัญคือการพัฒนามาตรฐานความปลอดภัย ยุสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆใดๆ การรับรองความปลอดภัยของผู้ป่วยถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด มีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการกำหนดมาตรฐานและแนวทางปฏิบัติที่เข้มงวด เพื่อให้การรักษาด้วยหุ่นยนต์เหล่านี้ปลอดภัยที่สุด แม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ แต่ประโยชน์ที่อาจเกิดขึ้นจากการรักษามะเร็งด้วยหุ่นยนต์ก็มีความสำคัญมาก เกินกว่าจะมองข้าม การวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งเป้าไปที่การลดต้นทุน ปรับปรุงโปรแกรมการฝึกอบรม และปรับแต่งมาตรการความปลอดภัย โดยสรุปแล้ว การรักษามะเร็งด้วยหุ่นยนต์หุ่นยนต์ถือเป็นแนวทางที่มีอนาคตสดใสในวงการแพทย์นำเสนอความแม่นยำที่เหลือเชื่อและเวลาพักฟื้นที่เร็วขึ้น แต่แต่เราต้องจัดการกับความท้าทายด้านต้นทุน การฝึกอบรมอัมบม และมาตรฐานความปลอดภัย เส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่จุดหมายปลายทางนั้นมีความหวังอันยิ่งใหญ่สำหรับผู้ป่วยมะเร็งทุกคนแห่ง ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ลองนึกภาพว่ามีผู้ช่วยตัวจิ๋วที่ไม่เคยเหนื่อย แถมย้ำงานได้ตรงเป้าหมายทุกครั้งสิคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด Da Vinci Surgical System กำลังปฏิวัติวงการแพทย์ หุ่นยนต์พวกนี้สามารถเข้าถึงพื้นที่แคบ และจุดที่ยากจะเข้าถึงอย่างแม่นยำ แบบหาตัวจับยากเลยล่ะ Break Time สองเจ็ดห้าห้า ลองนึกถึงการผ่าตัดเนื้องอกในสมองหรือตับ หับ สิคะงานพวกนี้ต้องการความละเอียดสูงมาก Break หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดตัดช่วยลดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อรอบหนักทำให้คนไข้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ แต่หุ่นยนต์เหล่านี้ไม่ได้มาแทนที่หมอนะคะ แต่เป็นเครื่องมือที่มีความแม่นยำสูงในมือของแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญต่างหาก ด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด เทคโนโลยีแห่งอนาคตของวงการแพทย์มาถึงวันนี้แล้วค่ะ ดังนั้น คราวหน้าเวลาคุณนึกถึงการผ่าตัด ลองนึกถึงเทคโนโลยีที่ทำให้การผ่าตัดปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะ
ทำไมผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ฟันเทเเอ่อเชื่อว่าอนาคตหุ่นยนต์จะสามารถรักษามะเร็งได้ ก็เพราะว่ามันกำลังเกิดขึ้นแล้ว ในปัจจุบันเทคโนโลยีล้ำปฏิวัติวงการแพทย์ หยุด ระบบหุ่นยนต์ช่วยการรักษามะเร็งแม่นยำขึ้น บุกรุกน้อยลง และได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเทคโนโลยีการถ่ายภาพขั้นสูง และการผ่าตัดที่ใช้ เอ ไอ เป็นตัวนำ หุ่นยนต์จากอนาคตเหล่านี้สามารถกำหนดเป้าหมายไปยังเนื้องอกได้อย่างแม่นยำ ช่วยลดระยะเวลาพักฟื้นและทำให้ผู้ป่วยมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ลองคิดดูสิ หุ่นยนต์ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือศัลยแพทย์เท่านั้น แต่ยังยกระดับความสามารถของพวกเขาอีกด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องนิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันกำลังเกิดขึ้นจริงในสถานพยาบาลล้ำสมัยทั่วโลก ศักยภาพของมันไม่มีขีดจำกัด ด้วยนวัตกรรมที่ต่อเนื่อง เราอาจจะได้เห็นวันที่มะเร็งไม่ใช่โรคร้ายแรงที่คุกคามชีวิตอีกต่อไป แต่กลายเป็นโรคที่สามารถจัดการได้ อนาคตของการดูแลสุขภาพสดใสและขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี จงมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ และโอบรับอนาคตที่เทคโนโลยีและการดูแลสุขภาพผนึกกำลังกัน เพื่อช่วยชีวิตผู้คน การต่อสู้กับโรคมะเร็ง เพิ่งได้รับพันธมิตรใหม่ที่ทรงพลัง